หนูจะเล่าให้ฟังค่ะ เพราะว่า
สวัสดีครับพี่น้อง
อัน ในยิงวิงหนูร้องเรียนเพราะว่าไทยบ้านไทยเฮียนเขามาบ่นเขามาบอกว่าแต่ยิงวิงไปเข้าฝันเขาค่ะครู
ฮะ
แต่ยิงวิงไปเข้าฝันกัน
มันถอดจิตออกไปยังไงล่ะเฮ้ย
ไม่
โอ้โหทุกวันนี้ไปเข้าฝันคนด้วยเหรอ
มาเข้าฝันพี่ช้างจริง
ก่อนจะมาเข้าพี่ช้างตอนนั้นหนูสัมภาษณ์ครูเขาบอกว่าแต่ยิงวิงไปเข้าฝันเขา
เออ
แล้วเขาก็ถูกหวยจริงๆค่ะครู
เหรอ
อ้าว
จริงเรื่องจริง
เรื่องจริงเลยเหรอลูก
ไปดูหนูสัมภาษณ์เขานะ
เขาถูกหวยจริงๆเหรอ
เขาถูกจริงๆ
อ๋อ
เขาก็เลยเอาเงินมาให้อุ๋งอิงอยู่ที่ตลาดอะไรที่นาควบเราอะครู
ตลาดอ๋อโอ้โหเงิน100,000เลยนะ
ไม่ใช่ คนละคน อันนั้นเขาจะเป็นทอง
โอ้ยจะเป็นหลายคน
อันนั้นแม่
มันหลายคนไง เขาฝันว่าประตูอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วอุ๋งอิงบอกอะไรสักอย่างนี่แหละเขาเลย 44
ด้วย ด้วยความ
เขาก็เลยถือเลข44ครับ
อ๋อ
เขาก็เลยเอาเงินมาให้
ด้วยความคือหอดคือเถิงจังหอดฟันเห็นกัน
แล้วพระเอกช้างจักรพันธ์นี้ยังไง ไปฝันเห็นว่ายังไง
ฟันเห็นน้องเรียนมาก่อนแล้วก็เรียนมาบอกซื้อนี่ล่ะ
ฝันว่าเรียนมาก่อนแล้วก็เรียนมาบอกเลข
แม่นว่าตัวนี้เด้ออ้าย
ตัวใดล่ะ
ปีหน้าปีใหม่ปีฮื้อปีต่อไปเขาสิรวยนำกันเด้อว่า
บอ
เออ
สไปแน่ไปแน่
เขาบอกตัวเดียวเลย
ไปดู ไป
เหตุเมื่อ ฮะ
มีตัวเดียว
ถ้ากูกับเบิ้งว่าท่านเหรอ
มีตัวเดียวเลยดิ
ถ้ากูกับเบิ้งว่าท่านอยู่ในกล่องมันสิท่านไหนเด็กวะ
เอาไม่ดู เอาเป็นตัวย่อก็ได้ตัวย่อ
ฮะ ตัวย่อบอก
พอเสีย
สอเสีย
เออ
โอ้ยก็จะเดาถึงแท้ สอเสีย
สี่ สี่สามสองสองเบิดได้เลย
สอเสียก่อน
ต่อเสียก่อน
ตัวที่สอง กอไก่
เก้า
เก็บตัวเนาะ
ฮะ
ลูกไปเรียนโรงเรียนไหนลูก
ลูก
ก็ไก่ก็ต้องเก็บสิ
เจ็ดใช่ไหมกอไก่ต้องเจ็ด
ก็ไก่ก็ต้องเก็บเออ
กูไปตีเรียกไปตะบดถึงให้ กอใกล้เกียนมัน
กอไก่เจ็ดไปนะ
กอไก่เกียนนะ
โอ้ยมันก็เกตเปิดทีบแล้วเนาะ
สองนี่หกเนี่ยเนาะ
สอง
สองก็สี่ไง
สองก็สี่
สองกอ
โอ้สอเสือ
เออสอง
สองก็สี่
สองก็สี่ เออกูไปเลขแต่ว่ากูตีเลขว่ามันต้องถืออีหลีล่ะปอมแปม
อะไรสองก็สี่คืออะไร
กูมั่ว
กู
ไอ้สอเสียกอไก่แล้วเลยค่ะ
ฮะ
มีตัวสองตัวนี่เหรอ
สอเสียก็ไก่
เอ่อ
ขั้นปากอยากบอกกลับไปนี่มึงพิมพ์มาหากูในแชทเด้อ ถ้ามันยากหลายนั่น พิมพ์มาให้กูในแชท
แล้วแตะดวงครับเอายังไตก็ได้
เอาสอเสียกออะไรนะ
พี่น้อง
สอเสียแล้วก็กอไก่
แล้วค่ะ
เอาง่ายๆก็สี่เกต
ตัว ตัวทั้งหน้าเติมเอาเอง
สี่เกต
3 3 9
มักน้ำอยู่ได้47นี่
ยังเกาะ
339ชื่อว่านี่
แต่คำมันเห็นหนาสิแสดงว่าเมียนได้นี่
สรุปมาเข้าฝันช้างหรือเข้าฝันปอมแปม
เอออ้าปากไม่ด้วยไปเลย
สสก337
สสก
3
37 เออ
337อย่ามาเถียงครูครูเรียนมานะ
โอเคค่ะ
อย่ามาเถียงครูนะครูเรียนมานะ
โอ้โหได้กี่คลิปแล้วนี่
สองคลิปแล้วค่ะได้คลิปเดียวเลยค่ะ
อย่ามาเถียง
โอ้ใช่ไหม
เจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เอา
เอาสักนี่ติให้กินง่ายพูด
แหมพี่
ปาด
โอ้มันได้2คลิปแล้วอีหลีอะ
ไม่ตัดแล้วใช่ไหม
อย่าไปตัดค่ะ
โอ้
เราต้องไปแปะเอาไปแปะคลิปบอสโจใส่ท้ายอีกไง
ไม่ได้มีคลิปบอสโจเลยอ่ะ
เออมันนั่นได้ๆคือกัน
ไม่ได้ใช้ไอโฟนแหมมันเลย AirDrop ไปได้
เราต้องไป AirDrop กับใครนะ
อยู่กับหนูมีเอามา
ให้เราลงกลุ่มในเด้อคลิปก็ได้
เออจังค่อยไม่ AirDrop
ต้องดอกเป่า
มันต้อง AirDrop เอาบ่โอ้บ่ได้ใส่ไอโฟน AirDrop บ่ได้หรอก
เออเดี๋ยวกู AirDrop มาเดี๋ยวกูส่งให้ในแชท
ส่งในแชทให้หน่อย
บัด เพราะว่าเดี๋ยวไป AirDrop เอากับปอมแปมแล้วเดี๋ยวส่งให้
เออส่งให้หน่อยเด้อ
จะบอกอยู่แล้วนี่สรุปแล้ว 337
ปิดท้าย337
เออ
สก
สสก
337สสกนะทุกคน
วะ ย่อยสสก
ผู้ใดมีดวงกับอันใดก็ไปจับใส่เอา
น้องมาอีหลีพี่น้อง
นี่พระเอก
คือเราขึ้นเถิงกันจะขึ้นพ่อกัน
สร้างจักรฟัน
แต่ว่าก็บ่
ฝันเห็นน้องอุ้งอิง
เคยฝันอย่างแนวนี้ แต่ว่าบ่เคยฝันอย่างแนวนี้อีหลี
บ่แม่นมึงเป็นบ้าเสือเหล็กน้ำพยาการใส่มึงก็เล่น
บ่ได้ซื้อแล้วพออยากกันใส่จักเทีย
ตกสะเพอฝน โอตึกสะเพอฝนมาสั่นตกสะเพอฟันเสือน้ำไอ้วัด
บ่ได้ซื้อน้ำเยอะไรจักเทีย บ่ซื้อน้ำเปลืองจากของ
เออเลยเออ
ซื้อน้ำเปลืองจากของ
โอ้ยมาหลายสำนักให้
พี่จ้างส่งไลน์ให้ ครูค่ายนะ
โอเค
โอเค
อ๋อเดี๋ยวส่งไลน์ให้น้องเอกฝ้ายกำลังส่ง กำลัง AirDrop กันอยู่
อะไรโอ้ยอย่ามา AirDrop ตัวหนูส่งไลน์กับว่าส่งไลน์เนี่ย อุ้ยโทรศัพท์ใหม่ไหมนี่
ไม่เคสใหม่
ปานออมแอมเนาะ
ใส่เคสใหม่เฉยๆอย่าว่าใหม่
ใส่โทรศัพท์อันส้มปู เคสจะว่าเลี้ยงเป็นไหมโทรศัพท์สีขาวอันเคสสีขาวไหมเป็นหัวนางเอก เคสโทรศัพท์เลี้ยงหุยหุยอยู่ เว้ย
บูลลี่แล้วเนี่ย
เลี้ยงก็หนากูอีกเอา นะไม่เหลืองนะไม่เหลือง
ไม่เหลืองนะขาวนะหน้าขาวนะ
เพิ่งเริ่มแต่งหน้าตอน พี่วัดศิวดลร้องเพลง
แต่งหน้าเร็วมากแล้วก็
อ๋อ
ไม่ใช่ร้องเพลงก่อนออมแอมปอมแปมนะ
ร้องเร็ว
ร้องเพลงต่อออมแอมไหมก่อนบอสโจสิขึ้นนี่ไหมพอก็เริ่มแต่งหน้า
เออ เออ
เขามองเรียวเขามีจังหวะในการแต่งหน้า
แต่ว่าแบบทัน
มีจังหวะไงก็ทันอันนี้ก็จะไปเติมคิ้วอยู่เพราะว่าปัดเฉยๆ
เพราะว่า ไม่เพราะว่าแต่งหน้าตัวเองไง มันชินบล็อก
งามได้ไป
อย่าลืมนะพี่น้องสสกเด้อ
สก
อย่าลืมนะพี่น้องซอ
สสก
337
ซอกอ
337
เกตกอไก่คืออะไร โรงเรียนครูฝ้ายกอไก่ก็คือเกต
ถ้าไม่ถูกก็กดติดตามให้หน่อยนะครับ
ถ้าไม่ถูกไปด่าช้างจักรพันธ์นะคะ ไม่เกี่ยวกับฝ้าย นิลุบลนะคะ
มาถึงน้ำกันนะ
ว่าฝ้าย นิลุบลบ่มีดวง
เออ
บ่มีดวง เอาไว้ให้บอกพี่น้องทั้งบ้านซื่อๆ เพราะว่าบางคนเพิ่นมีดวงกับน้องอุ๋งอิ๋ง กะเทียเพิ่นหมานเพิ่นได้โชคได้ลาภ
เพิ่นมีดวงกับน้องจังซี่ เพราะว่าน้องจะมากับโชคกับลาภ
แม่น
บ่ได้อยู่ใน บ่ได้อยู่ไกลหรือว่าติดตามทางไกลทางไกลหรือว่า
คันดวงสมพงษ์กันก็สิได้รับโชค
อย่างไรล่ะ
แม่นหยัง
ความชื่นชอบน้องจังซี่เนาะ แม่น ก็สิได้แบบว่า ความดีความชอบหรือว่ามีดวงนำน้องก็ได้
แม่น
เนาะ
สสก ดวงใครดวงมัน
ใช่ ไม่ย่อเองนะครับ สสก
สสก ผู้ใดมักตัวใดก็ไปจับใส่เอา
แม่นครับ
สอใด กอใด สิกอเกตแบบผู้ฝ่ายก็ได้ บ่ว่ากันนะคะ สรุปแล้วแต่งหน้างามอยู่บอก แต่ว่าแต่งเร็วมากวันนี้ เขาก็ถือว่าเร็วพอสมควร แล้วก็อากาศวันนี้ก็อากาศเย็นพอสมควรนะคะพี่น้อง อากาศเริ่มหนาวแล้ว เริ่มเย็นแล้ว ก็รักษาสุขภาพกันนำแน่
ไปแล้ว
มื้อนี้จักองศามื้อนี้
13
เมื่อวานนี้ตอนแรก 16 ดึกมาเหลือ 13 นะคะ
13 นะฮะ
แต่วันนี้ก็คือ 13 ตั้งแต่มาถึงเลย วันก่อน 11 ค่ะ หนาวมาสี่ห้ามื้อแล้วนะคะพี่น้อง ทางบ้านก็รักษาสุขภาพกันนำแน่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ฝากติดตามรับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าไปทุกๆช่องทางนำแน่ก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเร็วนี้จะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ กลุ่มปิดเขาเริ่มวันที่อะไรก่อน กลุ่มปิดเราเริ่มวันที่ 26 นี้เป็นต้นไปนะคะ ผู้ใดที่บ่ทันได้เข้ากลุ่มกะเฝ้าๆเร่งรีบกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวสิบอกกับเขาบ่รู้เรื่องนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง ไปแล้ว
ท้ายคลิปนี้ครับ พ่อโจกับอุ๋งอิ๋งอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เสดิร์ดปีนี้ยันปีหน้าครับ เข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับ 9 วัน 9 คืน ราคา
999 บาท
999 บาทครับพี่น้องครับ ศิลปินรับเชิญก็มี
พี่แมนมณีวัน
พี่แมนมณีวัน สีมายอนวันวันใส่ชุดเพชรฟอน
ฟอนหวานหวานค่ะ
พระเอกอินทรีอีสานเก่าครับพี่น้องครับ พี่แมนมณีวันครับ ตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับ ยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ โคเวอร์ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกา แม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เพชรรัตน์ งวดที่แล้วเพิ่นมาใส่สุดเพชร งวดนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดหยังให้พี่น้องเมืองครับ แล้วก็อีกคนครับ เดือนเพ็ญอำนวยพร มืออ่อนๆ ฟ้อน
หวานหวาน ฟังเพลง ฟังลำเพลินไปนำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับ ถ้ามื้อใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
190 บาทค่ะ
119 บาท
119 บาท
หยอกหยอกราคา 119 บาทนะครับ วันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญ วันไหนที่มีรับเชิญก็คือ 129 บาท
129
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ ขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ 26 ปล่อยเพลง น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลินโอ้ย น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลินOFFiCIAL ไปใส่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งแม่เขายืนเมาแม่น้องค่ะ ฝากติดตามเด้อค่ะ แล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานเด้อ
วันที่ 4 เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่ 26 อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับ แล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่3เพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนเมาไหมน้องรวมหมดเป็น4เพลงหมดเลยครับ ช่วงคอนเสิร์ต ทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตัวได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับ999 บาทเหมาไปเลยครับ